สวัสดีครับ อยู่กับผมไมตันนะครับผมวันนี้ผมจะมาชมภาพยนตร์เรื่องนครสัตว์มหาสนุก 2 หรือซูโทเปียภาค 2 ที่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลบางนานะครับ มันเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าวันนี้เพราะว่าคือผมชอบดูซูโทเปียตั้งแต่ตามตั้งแต่ภาคหนึ่งเมื่อ 9 ปีก่อนนะครับก็น่าถ้านับปีนี้ก็คือ 2000 ก็ตอนนั้นก็คือ 2016 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทาง เมเจอร์เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่โซนล่างนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะขึ้นไปชมภาพยนตร์กัน นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศวันนี้ อันนี้คือส่วนของเซ็นทรัลบางนานะครับ เริ่ม renovate กันแบบ คือ renovate เยอะมากอะ ทั้งโซนอะท่านผู้ชม renovate กันแบบ แล้วตอนนี้บางส่วนของโซนใหม่เนี่ยเริ่มเปิดแล้วเหมือนห้างใหม่มากเลยอะโซนนี้ผมก็เริ่มเปิดนะ เราจะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้เหมือนเราก็เหมือนถ่าย vlog ไปในตัวด้วยครับ มาดูหนัง เป็นการถ่าย vlog ไปในตัวด้วยนะ เพราะว่าเรามาชมหนังเนาะเราก็ต้องถ่ายคลิปกันหน่อย รู้สึกว่าเขาเปิดโซนใหม่มาเยอะพอสมควรนะ หน้าทางขึ้น โรงหนังนะครับ เปลี่ยน ใหม่มากโซนนี้ ใหม่จัดอะท่านผู้ชม เปลี่ยนใหม่มากอะท่านผู้ชมคือ ดูแบบทันสมัยมากอะท่านผู้ชม คือห้างเซ็นทรัลบางนาเนี่ย ตอนที่ผมมาชมนะเขา renovate บ่อยมากนะครับ จนตอนนี้ renovate ไปน่าจะเกินครึ่งแล้วล่ะนะครับโซนนี้คือใหม่มาก ตอนนี้ถึงชั้นบนของโรงหนังเมเจอร์แล้วนะครับ เดี๋ยว ขึ้นไปถ่ายทำกันดีกว่า นี่ครับบรรยากาศ เซ็นทรัลเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลบางนานะชั้นบน ใหม่มาก คือเขาก็ยังคงธีมเดิมอยู่นะครับ ได้ตั๋วชมแล้วนะครับสำหรับซูโทเปียนครสัตว์มหาสนุกภาคที่ 2 นะครับ โอเค ใหม่มากอะโรง คือบรรยากาศโรงก็ยังใหม่ แต่ผมคิดว่าแบบไม่แปลกตาขนาดนี้เลย เดี๋ยวผมเข้าโรงก่อนนะครับ เข้าไปบรรยากาศไปถ่ายข้างในดีกว่าโอเคนี่ครับบรรยากาศ ภายใน เดี๋ยวผมเข้าไปชมก่อนนะหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะไปชมซูโทเปียภาคที่2นะผมนครสัตว์มหาสนุกภาคที่2เดี๋ยวเข้าไปชมกันแล้วเดี๋ยวมาพูดความรู้สึกหลังชมกัน รีวิวนะครับผมน่าจะมันน่าดูเพราะภาคต่อ9ปีแล้วนานอยู่นะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับรอคอยกันอย่างเนิ่นนานนะครับ ความรู้สึกหลังชมซูโทเปียภาค2นะผมมหานครสัตว์ภาค2นะมันมากท่านผู้ชมคือ end credit อ่ะผมบอกเลยว่าลุ้นภาค3จัดนะสำหรับซูโทเปียภาค3น่าจะมาความรู้สึกหลังชมนครสัตว์มหาสนุกภาค2นะผมหรือซูโทเปียภาค2ไม่เสียแรงครับที่เรารอมานานกว่า9ปีเพราะมันสนุกมากๆมันสนุก ถึงขั้นที่ผมบอกว่า อาจจะไม่ได้แบบความมันอาจจะไม่ได้เท่าภาคหนึ่งแต่มันด้วยความที่ลุ้นระทึกมันได้เยอะกว่าสำหรับภาค2เนี่ยนะคือมันค่อนข้างที่จะสนุกสนานกันเลยนะครับโอเคงั้นเราให้คะแนน10เต็ม10และลุ้นภาค3มาก end credit เพิ่งชมซูโทเปียภาค2จบแล้วผมเจอพี่นิกไว้มานั่งกันอยู่ตรงนี้นะผมนั่งอยู่ที่เมกาซีเน็ก ชมจบพอดีมันอารมณ์ค้างอะไรยังไงคือหนังมันสนุกจริงๆนะท่านผู้ชม หนังมันสนุก นี่ไว้นั่งอย่างมา ให้ดูนะ นั่งอย่างรอ นั่งอย่างรอ นะครับนครสัตว์มหาสนุก2นะครับ คือถ่ายค่อนข้างยากนะเพราะว่าพี่นิกมัน คนดังอ่ะพี่แกคนดังคนก็ถ่ายเยอะหน่อยนะถ่ายยากนิดนึงนะก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากที่เมกาซีนีเพล็กวันนี้นะวันเสาร์ที่เท่าไหร่นะวันเสาร์ที่29พฤศจิกาแล้วคนเยอะมาก ท่านผู้ชมซูโทเปียนะ ออกจากโรงมาแล้วเจอเลยอะวิ่งออกจากโรงแล้วเจอพี่นิกไว้นั่งอยู่พี่นิกไว้ก็นั่งอยู่ตรงนู้นอ่ะนะนั่งอยู่ตรงนู้น โอเคครับก็นครสัตว์มหาสนุกภาค2ซูโทเปีย2เข้าฉายแล้ววันนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เจอพี่นิกไว้นั่งอยู่ในหน้าของเมกะซีนีเพล็กซ์นะเออคือเซอร์ไพรส์มากแต่ อยากถ่ายทำมากเลยแต่คนค่อนข้างเดินผ่านไปผ่านมาเยอะนะ เราต้องถ่ายแบบ ไม่อยากให้ติดคนเท่าไหร่นะ เพราะว่าตรงพี่นิกไว้นี่คนอยู่เยอะมากนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะเนี่ยเห็นไหมพี่นิกไว้นั่งอยู่ตรงนี้นะนั่งอยู่ตรงนี้โคตรหล่อเลยพี่แกหล่อมากเลยตัวจริงเจอแล้วผมเจอแล้วอยู่เมกะซีนีเพล็กซ์นี่แหละตัวจริงตัวจริง
ก็ลงไป
เจอตัวจริงอยู่เมกะนะ ตัวใครอยากมาเจอมาเมกะเจอเลยเนี่ย พี่นิกไว้เราโคตรหล่อ อยู่เนี่ยเลยพี่นิกไว้เรานะครับเฮ้ยจังหวะนี้เอาเลย นะครับ ก็นครสัตว์มหาสนุกภาค2เข้าแล้วนะครับ เจอพี่นิกไว้พี่นิกไว้นะครับพี่นิกไว้ก็อยู่ตรงเนี้ยเลยนะครับ ดูดูดูพี่โคตรหล่อเลยอะ โคตรเท่โคตรหล่ออะ ตัวจริงนะเนี่ย คือนุ่มด้วยอะนุ่มเลยอะคือจับไปนุ่มเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชม บ๊ายบายเซอร์ไพรส์มากเลย ตกใจเลยเซอร์ไพรส์จัดนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่าพี่แกอยู่ที่เมกะเองนะครับ นี่นะครับอยู่ในบรรยากาศ ในพื้นที่ของเมกาซีนีเพล็กซ์นะครับ เจอมือปืนด้วย โอ้ มือปืนไว้มือปืน นี่คือบรรยากาศนะครับ เมื่อกี้นะผมได้เจอพี่นิกไว้ไปแล้วนะพี่นิกไว้นะครับ ที่อยู่หน้าโรงของเมกาซีนีเพล็กซ์นะ ตอนนี้เราอยู่ภายในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็จะใหญ่มากที่ เพิ่งออกจากโรงเลยคือเพิ่งออกจากโรงของนครสัตว์มหาสนุก2ไปคือยังอารมณ์ค้างยังอินอยู่เลยสนุกมากๆท่านผู้ชมสนุกมาก เชียร์ให้ดูเชียร์ให้ดูเลยสำหรับเรื่องนี้เชียร์ดูมาก วันนี้เอาภาพบรรยากาศเมกาซีนีเพล็กซ์มาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ แบบปิดคลิปแล้วนี่มีมือปืนเต็มเลยนะ ที่นี่คือสวยมากบรรยากาศใน ทั้งนอกโรงภาพยนตร์หรืออะไรเงี้ยคือมันตกแต่งได้เหมือนแบบพวกสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ยแบบเหมือนพวกแบบต่างชาติอ่ะ เออ เราเจอพวก แบบนะมือปืนเต็มเลยอะ มือปืนเนี่ย มือปืนพวกนั้นเต็มเลยโอเคครับปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ มาชมหนังต่ออีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่เมกาซีนีเพล็กซ์นะครับผมเรื่อง เจ้าที่ปีศาจนะครับผมหรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Keeper หรือเปล่านะครับอ่านผิดขออภัยด้วยเป็นภาพยนตร์ของ Night Eight Picture นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปรับชมในรอบเวลา 21:30 นก็ 2 ทุ่มครึ่งนั่นแหละนะครับผมจะเข้าไปชมนะครับ ผมบอกเลยว่าสาขานี้คือ พี่พนักงานแต่ละคนสาขานี้คือ ใครที่ อยู่โซนสมุทรปราการมาชมสาขานี้เยอะๆนะมี IMAX 4DX คือแบบครบมากอันนี้โรง12นะครับ โรง12มันอยู่ตรงไหนนะ โรง12เนี่ยฝั่งนี้นะน่าจะอยู่ตรงโรงนี้นะโอเคครับเดี๋ยว แยกย้ายกันไปชมภาพยนตร์กันก่อน โรง12คือโรงที่นี่มีตั้ง15โรงนะแยกย้ายกันไปชม ไปหน้าโรงก่อน เนี่ยมีคำว่ามีด้วยไอ้สาขานี้ก็มีนะ นี่ผมเดิน นี่ท่านผู้ชมที่ชมไปพร้อมกับผมนะเนี่ย15 14โอเคงั้นเดี๋ยวปิดคลิปไปก่อนนะครับเพราะว่า ยังหาโรงไม่เจอนะ12นี่นะ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยว คลิปนี้ยาว คลิปนี้ยาวแน่ หาโรงไม่เจอ นี่ครับนี่เจอแล้ว แต่น่าจะยังไม่เปิด โรง12นี่นะ โอเคครับแยกย้ายกันไปชมหนังเดี๋ยวเจอกันนะครับท่านผู้ชมปิดคลิปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับวันนี้ผม มาชมภาพยนตร์ที่เมกาซีนีเพล็กซ์ภาพยนตร์เรื่องเจ้าที่ปีศาจนะครับเดี๋ยวเจอกันหลังชมจบนะครับ ความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์ครับ ผมขออนุญาตใช้คำนี้ว่าหนังอะไรครับเนี่ยคือมันเป็นหนังที่แบบว่า คือผมไม่รู้จะให้คำบรรยายยังไงคือ มันเป็นหนังที่แบบว่าจะผีก็ไม่ผีจะฆาตกรก็ไม่เชิงนะครับมันเป็นหนังที่แบบว่า เป็นแนวจิตวิทยาสยองขวัญนะครับ ผมก็เข้าใจว่านางเอกเนี่ยเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือเปล่าว่าทั้งเรื่องเนี่ยมันดูไม่เป็นความเป็นจริงหมดเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวว่า มันเป็นหนังที่แบบเล่นกับจิตวิทยาคนมากกว่าจะเป็นหนังผีหนังอะไรโดยรวม ผมดูได้นะ เพราะว่าเป็นภาคไทยแต่ถ้าได้ดูซาวด์แทร็กน่าจะงงกว่านี้นะครับ โอเคประมาณนี้ละกันมันก็พอดูได้แหละพอดูได้แต่ผมไม่มั่นใจว่าอยากให้ท่านผู้ชมมาดูนะหารอบดูยากเหมือนกันแต่หนังมัน น่าเบื่อไปหน่อยนะครับอันนี้คือ หนักเลยนะครับ